ครับ สวัสดีนักเรียน ชั้นป ห้าทับสอง ของครูแอทุกคนนะครับ สำหรับการบ้านที่นักเรียนทยอยส่งมานะครับ คุณครูก็ตรวจดูแล้วนะครับ ส่วนมากนะครับ ส่วนมากนักเรียนจะทำผิดนะครับ นี่ส่วนมากเลยครับ นักเรียนจะทำผิด นักเรียนดูโจทย์บ้าง ไม่ดูโจทย์บ้าง บางทีก็เขียนมามั่วนะครับ คุณครูตรวจดูแล้วนะครับ อ้าว ไม่เป็นไรครับ คุณครูจะสอนซ้ำอีกครับ จนกว่าเราจะเป็นนะลูกนะครับ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจ การหารไม่ยาก ขอแค่ตั้งใจและดูคลิปที่คุณครูสอนนะ ถ้านักเรียนดูนักเรียนก็จะทำได้ แต่ถ้านักเรียนไม่ดู นักเรียนก็มั่วมานะครับ โอเคนะครับ ต้องตั้งใจนะครับ อ้าว ดูนะครับ ครูจะอธิบายตัวอย่างของเขาก่อนนะครับ ตัวอย่างตัวนี้คือเศษสองส่วนสิบสองบวกด้วยเศษสองส่วนสามนะครับ ในกรณีนี้ ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน มันจะบวกกันยังไม่ได้นะครับ ค่ามันไม่เท่ากัน มันถึงบวกกันไม่ได้ เราต้องแปลง แปลงส่วนให้มันเท่ากันก่อน โดยการนำสามตัวนี้นี่ เอามาคูณอะไรให้มันได้สิบสอง ซึ่งก็คือสามคูณสี่นี่เขาก็ตั้งมาแบบนี้ เขาก็ยกตัวนี้ลงมาก่อนนะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์ ให้มันเข้าใจให้สวยงามนะครับ อย่าลืมเครื่องหมายบวกนะครับ ต่อมาตั้งสองส่วนสามนะครับ เวลาคูณก็คือเอามาคูณทั้งบนและล่างนี่เห็นไหม เอาสี่มาคูณกัน แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ต่อมาบรรทัดต่อมายก ยกตัวนี้มาเหมือนเดิม แล้วก็ยกผลลัพธ์ของด้านนี้มาฝั่งนี้นะครับ สี่ สองเป็นแปด สี่ สาม สิบสอง โอเค เมื่อได้ ค่า ส่วนเท่ากันแล้วนะครับ สิบสองส่วนสิบสอง เท่ากันแล้ว เราก็เอาเศษมาบวกกัน โดย ส่วนยังคงเดิม ยังคงเดิม ห้ามไปบวกมานะ ห้ามเอา สิบสอง บวก สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ นะ นั้นผิดนะครับ บวกเฉพาะข้างบนเนี่ย แปดบวกสอง เป็น สิบ ส่วนด้วย สิบสอง ทีนี้ มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่า ข้างบนเป็นเลขคู่ ข้างล่างเป็นเลขคู่ ครูบอกว่าให้เอาสองหารเลย เอาสองหารเลย บนคู่ ล่างคู่ สองอะไรได้ห้า เอ้ย ขออภัย สองอะไรได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบ สองอะไรได้สิบสอง สอง หก สิบสอง นี่ ได้เศษห้าส่วนหก ต่ำที่สุดยัง ต่ำที่สุดแล้ว สองก็หารลงไม่ได้ สามก็หารลงไม่ได้ จึงตอบ เศษห้าส่วนหกครับ โอเค อ่า ต่อมาข้อนี้ เหมือนเดิม ยกลงมา เศษห้าส่วนสิบหก ยกลงมา บวก วงเล็บเปิด ยกหนึ่งส่วนสี่มา สี่คูณอะไรถึงจะได้สิบหกท่องสูตรคูณ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหกอ่าข้างล่างคูณสี่ข้างบนก็ต้องคูณสี่วงเล็บปิด ต่อมายกตัวนี้ลงมาอีก เศษห้าส่วนสิบหกบวกอ่าผลลัพธ์สี่คูณหนึ่งเป็น สี่ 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 สิบหกได้แล้ว ต่อมาบวกเวลาบวกบวกเฉพาะ บวกเฉพาะข้างบนข้างล่าง ยังคงเดิม ห้าบวกสี่ได้เก้า สิบหกบวกสิบหกยังคงเดิมนะครับยังคงเดิมนะครับ ยังคงเดิม อ่า สิบหกคงเดิมนะครับตอบแค่นี้ครับต่ำได้แค่นี้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรหารลงตัวอีกแล้วครับโอเคเอาอีกข้อหนึ่งขออภัยเมื่อกี้โทรศัพท์ตก ข้อนี้นะครับยกเหมือนเดิม ยกห้ามา บวก วงเล็บเปิดนะครับสองส่วน สิบแปดอู้อันนี้ขออภัย อันนี้ขออภัย แก้ผิดฝั่งทำผิดข้ามไม่เป็นไร ใครอยากลองวิธีนี้ก็ได้อ้าว คุณครูจะ หาร หารก็ไม่ได้แหละ โอเคไม่เป็นไรขออภัยถ้างั้นข้อนี้ข้ามก่อน เอาข้อนี้แล้วกันโอเค สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเจ็ด ข้อนี้ต้องข้ามฝั่งกันนะครับนักเรียนต้องเอา สองเศษสองส่วนสิบแปดมาเขียนฝั่งนี้แล้วก็หาค่าฝั่งเศษห้าส่วนหกนะครับ แต่คุณครูไม่มีลิควิด โอเคนะครับ ต่อไป ตัวนี้บวกด้วยเศษห้าส่วนเก้าอย่าลืมวงเล็บเปิดเก้าคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ด เก้า สาม อ่าท่องสูตรคูณข้างบนก็ต้องคูณสามเช่นกันนะครับ เท่ากับสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเจ็ดบวกด้วยห้า สาม สิบห้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดอ่าเวลาบวกกันบวกเฉพาะข้างบนข้างล่างคงเดิมสิบห้าบวกสิบเอ็ดได้ ยี่สิบ หกส่วนยี่สิบเจ็ด ได้แค่นี้นะครับคำตอบมีแค่นี้นะครับ ยี่สิบหกส่วน ยี่สิบเจ็ดแค่นี้ครับ